ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมานะฮะ โชว์รูมผมตั้งอยู่อำเภอพิมาย วันนี้ครับผมโอ้โหจะพามาดูรถแบบแนวทางแบบลุยๆอีกสักคันหนึ่งต้องบอกว่า สำหรับท่านใดนะที่แบบผมคิดว่านะถ้าทางใต้ทางจันทบุรีเนี่ยเอารุ่นนี้ไปใช้เยอะมากนะครับคุณผู้ชมเป็นตอนเดียวโฟร์วินนะราคา หกแสนแปดหมื่น บาทมี สาม สีให้เลือกนะขาวบรอนซ์เงินแล้วก็เทาแลมโบนะฮะแต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินกับเทาแลมโบเนี่ยราคารถต้องเพิ่มเข้าไปอีก เจ็ดพัน และต้องบอกว่าโหวันนี้นะสวยมากๆครับคุณผู้ชมคันที่จะพาไปดูนะครับคันนี้เป็นเทาแลมโบแล้วนะแล้วมากับชุดแต่งรอบคันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใส่อะไรลงไปบ้างนะถึงได้หล่อออกมาขนาดนี้นะครับผม โอ้โหเป็นไงครับคุณผู้ชม จำหน้าตาเดิมๆไม่ได้เลย <laughs> นะ สวยงามไหมฮะ สวยงามไหม นะครับนี่ตอนเดียวโฟวินนะครับรถที่ใช้งานได้จริงรุยได้จริงนะฮะ แบบนี้เลย ดูด้านหน้าครับคุณผู้ชม ความแข็งแรงนะความโหดนะฮะ คันนี้นะครับเอากันชนเดิมออกครับใส่กันชน HAMMER นะฮะใส่เป็นของ HAMMER นี่ นะครับ โลโก้ชื่อของเขานะ มีช่องสำหรับใส่ห่วงได้นะครับคุณผู้ชมอันนี้นี่ใส่ห่วงได้ตะแกรงแล้วก็ เจ้าตัว ไอเนี้ยกรอบป้ายเนี่ยสามารถปรับพับปรับอะไรพวกนี้ได้นะครับคุณผู้ชมดู สวยงามไหมครับ นี่ติดตั้งเป็นของ HAMMER กระจังหน้านะครับของเดิมยังอยู่ครึ่งบนครึ่งล่างถอดออกเพราะต้องใส่เจ้าตัวนี้มาแทนนะครับไฟตัดหมอกครับผมเป็น แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวนะเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นชุดใหม่หมดเลยสำหรับไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวนะครับนี่ นะครับด้านล่างก็จะประมาณนี้อันนี้น่าจะใช้ดึงได้นะครับ แข็งแรงมากอันนี้สำหรับใส่ห่วง แข็งแรงมากนะครับอันนี้ยังขาดวินนะครับยังขาดวินที่เอาไว้ ดึงตัวรถช่วยเหลือตัวเองเวลาติดลมอะไรพวกนี้ นะครับถ้าใส่วินไปอีกนี่ครบเลย นี่ คิ้วซุ้มล้อนะครับอันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมเป็นงานโชว์หมุด นะครับนี่โชว์หมุดแบบนี้ก็จะทำให้รูปทรงของรถเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้น นะครับดูโดดเด่น ดูโหดมากขึ้นนะ ส่วนเจ้าตัวล้อคันนี้นะครับลูกค้าใช้เป็นแม็กขอบสิบแปด ถ้าผมจำไม่ผิดนะในยุคนึงเนี่ย เจ้าตัวแม็กของเวลงานตัวนี้เหมือนเขาจะเรียกว่าลูกโม่ คล้ายๆเหมือนคล้ายๆลูกโม่ปืนนะฮะนะครับเขาก็เลยจะเรียกว่าลายลูกโม่นะแล้วก็ใช้ยางเป็น Lenso Tire นะครับ Lenso อาร์ ที ศูนย์ เจ็ด นะครับสองหกห้าหกห้าขอบสิบแปดนะครับคันนี้เป็นขอบสิบแปดก็จะทำให้ตัวรถดูสูงขึ้นมานะฮะแล้วก็มีนี่ ใส่ก้อนรองยกนะครับ นะครับยกขึ้นมาครับโช้คเป็น Profender นะครับนี่ต้องเปลี่ยนโช้คด้วยนะครับ คันนี้เป็น Profender นี่แล้วก็มีเสริมตรงปีกนกนะครับน่าจะเป็นตัวหนุนให้มันสูงขึ้น นะครับ นี่นะครับเสริมปีกนกขึ้นมานะครับนี่แบบนี้ บันไดข้างครับผมเป็นงานของ HAMMER อีกเช่นเดียวกัน นะครับตัวบันไดนี่โหแบบแข็งแรงจริงคุณผู้ชมบันไดไม่มีโยกเลยอะนะฮะเวลาขึ้นขยม นี่ก็จะมีเขาเรียกอะไร บางคนเรียกตีนอะไรตีนไก่เหรอใช่ไหม <laughs> นะครับกันลื่นมาให้แบบนี้นะครับก็เป็นชุดแต่งวัสดุสีดำทั้งหมดเลย นะครับสำหรับคันนี้นี่ก็จะได้รูปทรงคันนี้ใส่ชุดยกหน้าหลังนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เป็นชุดยกที่แบบว่ายกเยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าสูงในระดับหนึ่งแล้วครับแบบนี้ นะฮะคอกนะครับนี่เป็นคอก ที่นิยมกันมากในตอนนี้เลยครับ เป็นคอกเหล็ก นะครับสีดำ แข็งแรงมากครับคุณผู้ชม คอกนี่แข็งแรงจริงแทบไม่โยกเลย นะครับวัสดุสีดำก็ดูโหดดูสวยงามขึ้นไปอีกแบบหนึ่ง เหล็กสับด้านท้ายนะครับสำหรับการของตกก็จะมีมาให้หนึ่งเส้นแบบนี้ นะฮะนี่ อันนี้กันชนเดิมนะครับมี กันกระจกให้อีกนะครับสำหรับตัวหัวคอกนะครับอันนี้เป็นคอกเสมอหัวเก๋ง นะ ล้อด้านหลัง ใส่ปลอกกันสั่นเรียบร้อยนะฮะ เป็นแม็กสเปคเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับหน้าหลังล้อเท่ากันนะครับส่วนใหญ่รถเอาไว้ลุยแบบนี้จะใช้เป็นล้อหน้าหลังเท่ากัน นะครับนี่แล้วก็ดูลายดอกยางของเลนโซ่เขา น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะการลดเสียงของเขาอะทำให้ยางไม่ดังมาก อันนี้ก็ถือว่าลุยดีขึ้นมาในระดับหนึ่งจากของเดิมแล้วนะครับ แต่อาจจะไม่สุดนะครับมันจะมียางที่เป็นบั้งใหญ่กว่านี้อีกนะแต่อันนี้คือเน้นกึ่งลุยกึ่งถนนดำได้ด้วยนะครับ กันชนท้ายนะคันนี้ที่ตกแต่งมาก็เป็น HAMMER เช่นเดียวกันนะครับคือพูดง่ายว่าชุดหน้าหลังเนี่ยจะเป็น HAMMER หมดเลยเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะมันสามารถที่จะมีไฟตอนถอยได้อีกนะแต่ว่าเราต้องเข้าเกียร์หน่อย นะครับอันนี้ภายในจะรกนิดนึงพอดีกำลังจะติดฟิล์ม นี่เห็นไหม ไฟถอยจะติดนะครับคุณผู้ชมช่วยในเรื่องของความสว่างเพิ่มขึ้นมา นี่ นะครับตัวกันชนท้ายนะครับก็ใส่หัวโอเมก้ามาเรียบร้อยแล้ว นะครับตัวใหญ่นะมีตัว หนุนรองกันที่มันโยกด้วยเห็นไหมมันจะฟิตพอดี หลายท่านถามว่าทำไมต้องเอาไอ้นี่รัดคือจะบอกงี้ครับถ้าไม่เอารัดนะเวลาวิ่งไปเรื่อยไอ้ตัวนี้มันคลายออก แล้วเดี๋ยวมันจะหลุดหาย นี่นะครับสำหรับกันชนเนาะ น่าจะยาวกว่าของเดิมนิดหน่อยนะครับถ้าสมมติเป็นกันชนเหล็กทั่วไปนะอันนี้น่าจะยาวกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ว่าแข็งแรงกว่าแล้วก็อันนี้ใส่ หัวบอลสำหรับลากมาด้วย นะครับนี่ สวยงามมากนะฮะคุณผู้ชม สำหรับคันนี้ต้องบอกว่า เอาใช้เข้าไร่นี่คือตอบโจทย์เลยนะแต่ตอนยกของใส่อ่ะ อาจจะสูงนิดนึงนะครับอาจจะสูงนิดนึงแต่คือมันเหมาะกับรถที่เอาไปทอยผลไม้ทอยผักในไร่ เพราะว่าถ้าเตี้ยปุ๊บมันติดท้องนะครับอันนี้มันก็จะได้สูงขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมดูข้างหลังนะคันนี้มีชุดยกหน้าหลังนะครับ เห็นไหมข้างหลังก็ใช้เป็นกล่องยกนะครับ หนุนรองขึ้นไปให้รถมันสูงขึ้นน่าจะข้างหลังน่าจะขึ้นอีกประมาณสองนิ้ว นะครับจากที่เซลล์ต้นดูนะแล้วก็โช้คนะครับเป็นจัมโบ้ Profender แล้ว นะครับเป็นโช้ค แต่งเรียบร้อยนะครับสำหรับรถยกสูง นะครับนี่ ชุดแหนบยังเป็นของเดิมอยู่นะคะรุ่นนี้แหนบจะมีทั้งหมดสามแผ่น นะครับเป็นแหนบอยู่บนเพลาเนาะ รุ่นนี้นะครับ สี่คูณสี่ นะ มีทั้งหมดระบบ สอง เอช สี่ เอช แล้วก็อ่า Diff Block มีมาให้นี่ การใช้งานควบคุมสำหรับขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับปุ่มหมุน control แล้วก็นี่ที่เป็นรูป รถตรงนี้นะครับรูปล้อนี่อันนี้คือ Diff Lock ฉะนั้น นะครับใช้ได้ทุกระบบนะครับถึงแม้คันนี้จะแต่งมาแบบนี้แล้ว ไม่มีผลอะไรนะครับเพราะเราไม่ได้ไปดัดแปลงเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างอะไรมากมายมีแค่หนุนยกให้มันสูงขึ้น นะครับหนุนยกให้มันสูงขึ้นดู เนี่ยครับ ประมาณไหล่ผมอะ <laughs> ตัวกระจกมองข้างปกติจะอยู่ต่ำกว่า นะครับคุณผู้ชมอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาสอบถามได้เลยถ้าอยากได้แบบนี้เอาไปใช้ในไร่ในสวนนะครับยินดีให้คำปรึกษาจะแต่งน้อยกว่านี้ก็ได้หรือจะยกใส่แม็กอย่างเดียวก็ได้มาบอกมาได้เลยนะฮะ โอเคผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ